จะเล่นชิงช้าคุณแม่นะครับอ้าวดูสิ
โอเคพร้อมยัง
เป็นยังไงหนึ่ง
สอง
สองสามไป
ข้างล่างนะคะ
ตอนนี้เราก็จะไปที่ทะเลนะ เราจะไปเล่นทรายนะโอ้โห
ไปเล่นตักทรายกัน
ดูซุ้มเขาทำสวยมากเลยนะนี่ ค่อยๆเดินลงมานะน้องสกัด โอ้โหเขาทำซุ้มนะสวยมาก
กลางคืนน่าจะเปิดไฟแล้วคุณพ่อ
ใช่เขาน่าจะเปิดไฟนะ นี่ โอ้โห
อันนี้นี่วุ่นวายดีนะคุณพ่อนะมีเรือด้วย
ทะเล ใช่สงบด้วยนู่นตรงนั้นมีม้าด้วยนะเขามีม้าขี่ด้วยนั่นน่ะ เห็นไหม โอ้ดูดูดูเขาเล่นทรายสนุกเลยนะ นี่
จริงๆเราน่าจะมานั่งกินอาหารเลยนะคุณพ่อ
ใช่ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นหาดกว้างดี หรือจะตรงนี้
เอาตรงนู้น
อ่า ตรงนู้นกันไป นี่คุณพี่พี่เขากำลังปั้นทรายกันอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั้นเหมือนกัน ใช่
นี่
เราจะมาแกะที่ตักทรายของน้องสุกัสนะ มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้ มีเรือด้วยนะ
โอ้มีปลาดาวด้วยนะคุณตาดู
ว้าว มีปลาดาว มีปลาด้วย มีเรือด้วยนะ
พ่อซื้อเรือสีแดงมานะคะเป็นเรืออะไรไม่รู้อันนี้อะไรคะ
นี่เรือ อันนี้ครับ
ภาษาอังกฤษอะไรคะ ดักนะโอเคเป็ดค่ะ
อ่าดักเป็ดนะ โอ้โห ดูสิ มีอะไรบ้างนะ
พ่อ
มีตะข่ายจับปลาด้วยนะเนี่ย
มีรูปูคุณพ่อ
มีโลปูไหนโอ้ยไม่เห็นเลย
นี่ไงคุณพ่อรูปูอ่ะน้องสุกัสบอกอ่ะ
โอเคนี่ดูมาดูรีวิวของน้องสุกัสนะก็มีเรือครับ โอ้โหเรือ
มีอะไรน้องสุกัสสุกัสชนลูก
เรือประมงนะ
แล้วก็มีนี่ด้วยนะลูก
แล้วก็มีกระป๋องด้วย แล้วก็มีแมงกะพรุน
เอา เราจะเอาอะไรดีก่อนคุณพ่อ
แล้วก็มีหอย แล้วก็มี อันนี้คืออะไร กุ้ง
นี่อะไรกุ้ง
ปลา แล้วก็เป็ด แล้วก็ปลาดาวนะ มา แล้วก็มีที่ตักด้วย มา พร้อมแล้วทำเลย เดี๋ยวเรามาทำกันเลยน้องสุกัสอ้าวตักใส่ตักใส่นี่น้องสุกัสก็ตักใส่ที่ ทำเป็นแบบว่าคล้ายๆปราสาทนะ นี่ใส่ลงไป นี่คุณพ่อเอาเรือวางตรงนี้นะ อ่า เอาตักใส่เลยคุณแม่ช่วยกันทำเร็ว
จะทำอันนี้ดีกว่า
คุณพ่อจะ คุณพ่อจะลองทำ
อันนี้เป็นร้านซูกัสนะคุณพ่อ
คุณพ่อจะลองทำอันนี้ก่อน
อันนี้ซูกัสค่ะ
แมงกะพรุน อะไรสุกัสอะไร
ร้านซูกัสไงคุณพ่อ
เอานะสุกัสนะ
ร้านทำไอติม
นี่คุณพ่อทำแมงกะพรุนดูน้องสุกัสดู นี่นะเราทำแมงกะพรุนดูดิว่าจะเป็นแมงกะพรุนไหมหนึ่งสองสาม วืบว้าวดูน้องสุกัส สวยไหมแมงกะพรุนพ่อแตก แต่แตนโอ้โหแต่แตน
โอ้ อ้าว
ว่าอ้าวปราสาทพังไปแล้วนะครับปราสาท
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ลูก
แต่คุณแม่ทำตัวอะไร
อันนี้นะคะคุณแม่จะทำนี่
เป็นตัวอะไรเนี่ยหอยเอ้าแช่หอยเชลล์
หอย
ว้าวสวยจั
หอยที่นี่สวยมากนะคุณพ่อว่าสายแดนมากเลยนะดูสิ
ง นี่คุณพ่อจะทำปูกุ้งดีกว่า คุณพ่ออยากทำกุ้งเพราะชอบพ่อชอบกินกุ้งนะ นี่นำแมงกะพรุนของพ่อแล้ว
โอ้
นี่กุ้งดูกุ้งดูกุ้งว้าว
อะไรเนี่ย
กุ้งแตก
กุ้งเน่า
โอ้ดูปราสาทน้องสุกัสนี่อะไรเนี่ยแตกไปแล้วลูกทำไมทำไมเอาเป็ดดีกว่าข้าทำเป็ดดีกว่าเนี่ยว้าวทำเป็ดดัก
เราจะทำเป็นอาณาจักรสวนน้ำนะคุณพ่อ
นี่ทำเป็ดดักทำเป็ดดักไงพ่อทำเป็ดดักเป็ดดักก่อน
เอ้า
หนึ่งสองสาม ว้าวสวยมากพี่
ว้าว คุณแม่ด้วยเอ้า
ไม่แตกเลย ไม่แตก
ปลาเน่านะคะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ว้าวเอามาขยำเป็ดพ่อ
อ้า
ว้าย
เป็ดตายแล้วอ่ะ
เป็ดพ่อเละหมดเลยโอ้ยำขยำทุกอันเลยน้องโฟกัสนะ
เอ้า คุณแม่ทำเป็นอาณาเขตเนี่ย
อ้าวปั๊มใหม่ปุ๊บเย้ นี่เป็ดสวย ดูแล้วเป็ดที่สวยที่สุดเลยไม่ค่อยแตกนะอ่าแม่เป็นตาดาว
เอา
ว้าอ่าไม่ติดนะไม่ออกนะ
ตาไม่ออกนะคะพี่พี่
นี่แล้วก็มีเรือด้วยนะเรือเล่นยังไงเนี่ย
เรือจะขนทรายไปแล้วคุณพ่อ
เอาเรือไปลอยในทะเลไหม
เราเพิ่มเราไปลอยทะเลดีกว่าปะ
มาเราลองเรือลอยทะเลที่ว่าลอยโต้คลื่นได้ไหม
ลอยได้หรือเปล่า
ฮะเอา
เดี๋ยวเอาเอาเอาเป็ดไปด้วยเอาเป็ดไปลอย
ฮะ ไหนลองสิ
ปะ
น้องสกัด
โอ้โหกำลังแบบไม่เหมือนกันทำประสาททรายอยู่นะคะว่าทรายเน่า
โอ้ มันขาดอะไร
เอามาเร็ว
แตกทุกอันเลยมาเดี๋ยวลองเอาเรือมาลอยทะเลดู
น้องสกัดเป็นคนเอาไปลอย
อ่ะเร็ว ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระเรือ
โอ้ยเอาเอา
ไม่ใช่
<laughs> เอามาแล้วคุณแม่จับไว้นะนี่มาเลยเรา ปล่อยมาลอยมาลอยมา เร็วโอ้ กล้าลงหรือเปล่า เอาเรือคว่ำเรือคว่ำเรือคว่ำนะโอ้เรือไปไปนะคุณแม่เรือคว่ำเลย
เรือต้องมีทรายป่ะคุณพ่อ
นะ
เราเอาทรายเข้าไปในเรือ
อ๋อเรือขนทรายใช่ไหมอ่าเราลองดูดิจะไปไหม
เอาไป
นี่เราต้องรอขึ้นนะครับ โอ้ นี
เอา
่
กันแล้ว
อ้าวเรือคว่ำแล้ว เรือหนักทรายนะ โอ้อันนี้คลื่นใหญ่อยู่นะคุณแม่นะ
อันนี้คือมีฟองน้ำเต็มแล้วคุณพ่อ
นะ ใช่อันนี้คลื่นใหญ่อยู่
ตรงนี้คลื่นแรงนะคะ
ใช่เราก็ต้องเล่นตรงชายฝั่งนะเพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะ นี่ดู เราจะให้น้องซูกัสขี่ม้านะครับนี่พี่ม้าเรามาแล้วนะครับนี่
มา
อ่าน้องซูกัสจะขึ้นม้านะครับครั้งแรกนะครับโอ้โห
ค่ะ
ไม่กลัวใช่ไหมลูก
ไม่กลัวเลย
ไม่ตัวค่ะม้าน่ารักค่ะม้าชื่อสีโม
โอ้น้องซูกัสไม่กลัวเลยนะ โอ้มาชื่อพี่สีหมอกด้วยน้องซูกัส
พี่สีหมอกน่ารักจัง
โอ้โห ดูสิ นี่น้องๆครับตื่นเต้นนะได้ขี่ม้านะโอ้โหจะเป็นไงนะ
ไม่มีการกลัวนะคะไม่มีการ
จะเป็นยังไงนะ
ไม่ไม่ไม่อ่านี่เขาชอบน้องเขาชอบมากเลย
อ่า
การ์ดทางนี้
อ่าคุณแม่เรียกแล้วคุณแม่เรียกแล้วดูพี่สีหมอกเรานะตอนนี้เขากำลังทำสมาธิอยู่นะ นี่พาน้องซูกัสวิ่งนะ
เราก็นั่งทำสมาธิน้องตุ๊กตานะคะ
เอ๊ะมองกล้องหน่อยค่ะ
มองกล้องหน่อยโอ้โห พร้อมแล้วไปบางระจัน
มา โอเคเดี๋ยววันเธอได้เลยมา
ไอ้ดื้อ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 โอ้โหนิ่งเลยครับนิ่งเลยโอ้โหนิ่งมากน้องซูกัสนิ่งมากนะ
ไปเล ย
ไม่มีกลัวนะคะพี่พี่
อ่า อ่าดูครับนี่โอ้โห เหมือนขี่เองเลยโอ้โห ไม่กลัวเลยนะ ขี่ม้าเองด้วยนะโอ้โห อืม ควบม้ายังฮะโอ้น้องควบม้าเป็นด้วยเหรอเดี๋ยวคุณพ่อถ่ายตรงนี้โอ้โหมันขี่เองเลย
พี่กับกับ
ฮะเขารู้สึกมันขี่เองเลยตอนนี้ นี่ครับ เราน้องก็ขี่ม้าริมหาดนะ
พี่กับกับ
โอ้ บรรยากาศดีมากดูน้องสกัดขี่ม้านะอื้อหือดูไม่กลัวอะไรเลยม้าเมอชอบหมด คาร์บอยน้องสุกัสนะนี่ดูโอ้โหขี่เหมือนคล่องเลยนะ
ไปเลยไปไป
ขี่เหมือนคล่องมาก
ตับ
อ๋อโอ้เป็นไงบ้างลูกฮะเงียบเลยเงียบเลย
อ่าเดินต่อเลย
อ่าพี่ขี่พี่ม้าวิ่งแล้วพี่ม้าพาวิ่งแล้วโอ้โหเราขับไปถึงที่พักเลยนะเราขี่ม้าไปถึงที่พักเลยโอ้โอ้โหน้องสกัดมีการเหลียวมองท้ายด้วยนะอุ้ยมีเจ็ตสกีด้วยน้องสกัดมีเจ็ตสกีด้วยอ๋อขี่ไหมขี่เรือไหมโอ้มีเรือลากด้วยนะเจ็ตสกีนะโอ้มีอะไรให้เล่นตั้งหลายอย่างโอ้โหอุ้ยมีม้าอีกตัวนู่นน่ะมีม้าตั้งหลายตัวเราก็ถึงที่คุณแม่แล้วนะโอ้โหจะเล่นชิงช้าคุณแม่นะครับอ้าวดูสิ
พร้อมยัง
เป็นยังไงหนึ่ง
สอง
สองสามไปกรี๊ดเสียงดังมากโอ้โอ้เสียวเสียวเขาเสียวเขาเสียวนะครับโอ้โหกรี๊ดดูเสียงดังมากเลยนะโอ้โหมันเสียวใช่ไหมเนี่ยฮะฮะมันเสียวใช่ไหมโอ้ดูคึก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 โอ้ดูดูลอยไปทะเลเลยไปลอยไปทะเลเลยตัวแข็งแล้วตัวแข็งแล้ว
มีเก่ง
อ้าว
มีเก่งตัวเลยนะคะพ่อ
ใช่ดูเราโยนไปทะเลเลยไหม
โยนไปเลย
ปล่อยทะเลเลยไหมดูนะครับสนุกใหญ่เลยนะฮะสนุกเลยนะน้องสกัดนะโอ้โหคุณพ่อต้องแกว่งกล้องตามเลยนะเนี่ยนะ
พี่พี่เวียนหัวนะคะโอ้โห
โอ้โหดูเขาตื่นเต้นนะน้องสกัดเขาตื่นเต้นใหญ่เลยนะ
พ่อก็เปิดไฟแล้วเห็นเปล่าข้างล่างก็เปิดไฟแล้ว
ว้าวดูสิเขาเปิดไฟแล้วสวยมากเลย
ฝั่งนี้ก็เปิดแล้ว
ใช่โรงแรมเราเปิดไฟแล้วนี่ดู
โอ้คนกินไม่เลิก
อืม
สุกัสลองนั่งคนเดียวเปล่า
เอาไหมไม่
นั่งคนเดียวไหมคะ
กล้านั่งคนเดียวไหม
เดี๋ยวคุณแม่ยกให้โอเคไหม
อ่ะลอง
นั่งกับคุณพ่อ
อ้าว
อ่ะลองนั่งคนเดียว
ลองนั่งคนเดียวสิ
แม่ทำเบาๆแม่ทำเบาๆทำไม
ก็สองทุ่มแล้วนะนี่เราก็มานั่งชมดูทะเลตอนกลางคืนนะ
ใช่ค่ะ
นี่น้องสกัดก็เล่นทรายด้วยดูดูกลางคืนนี่เขางมหอยนะครับนี่เห็นไหมมีไฟวิบวับวิบวับเนี่ยเขากำลังงมหอยกันอยู่นะน้องสกัดก็เล่นทราย
คุณแม่นึกว่าสัตว์ประหลาดขึ้นจากทะเลนะคะพี่พี่
ไม่ใช่นะครับเขาก็มาหาหอยในกลางคืนนะ
อ๋อมาหาหอยนะคะพี่พี่
นี่ทางโรงแรมเราก็เปิดไฟสวยเลยนะนี่นี่นี่ว้าวสวยเลยนะ
คุณพ่อดูตรงนู้นสิ
ฮะ
มันก็สวยนะ
ใช่ตรงนู้นก็ก็ติดไฟสวยมากเลยนะ
คือเหมือนชายหาดส่วนตัวเลยคุณพ่อเหมือนชายหาดส่วนตัวก็ไม่มีคนเท่าไหร่นะคะพ่อไม่พลุกพล่านเลยอะ
นะ อืม
เงียบสงบมาก
ดูกลางคืนแล้วน้องสุกัสก็ยังเล่นทรายนะโอ้โห
เล่นไม่เลิกนะคะพี่พี่
อาบน้ำแล้วก็เล่นทรายเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำอีกรอบนะ
<laughs>
รอบที่สองนะโอ้โห น้องสกัดดูดิ เห็นไหมเขากำลังหาหอยกันน่ะ โอ้ถ้าพ่อมีไฟพ่ออยากลงไปส่องดูนะว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะตอนคืนนะ ถ้าตอนเช้าเราตื่นไหวเดี๋ยวเราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ
ค่ะคุณพ่อแล้วก็มาดูด้วยว่ามันจะมีแมงกะพรุนอะไรขึ้นมาเปล่าอ่ะตอน
อ่าใช่ตรงทะเลตอนคืนมันจะมีพอน้ำลงนะครับ ตอนเนี้ย ใช่มี
แมงกะพรุน
อาจจะมีปลา มีปู มีแมงกะพรุน มีปลาหมึกก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมเขาหาเดินหาอยู่ส่องไฟอยู่น่ะมุบวับวับวับอยู่น่ะเห็นไหมโอเค เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันว่า อ่า คุณพ่อกับน้องสุกัสคุณแม่จะตื่นมา ดูสัตว์ทะเลตอนเช้าทันไหมนะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วย โอ้โหนี่หอยหอยโอ้โหไปเอาหอยมาจากไหนเนี่ยลูกนะเดี๋ยวตอนเช้ามาจับหอยกัน คุณพ่อเห็นมีปลา มีแมงกะพรุนด้วยนั่นดูเห็นไหมนะเขาถือสวิงส่องอยู่นะเห็นไหมเดี๋ยวคุณพ่อซูมให้ดูนะครับ นี่โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีคนเดินอยู่เห็นไหมเขากำลังส่องหาหอยนะครับ นี่ตอนกลางคืนนะครับ หาหอยหาปูหาปลานะครับน้ำลงนะว่าเดี๋ยวพุกเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเช้าดีกว่านะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
เราไปดูตอนเช้าน้องโฟกัสนะ ว่าเราจะเจอสัตว์ทะเลอะไรหรือเปล่านะถ้าคุณพ่อตื่นไหวนะ โอเค โอเคก่อน โอเคครับตอนนี้เราก็ประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์กันนะ โอ้โห
โมงกว่า
นี่เราตื่นเช้ามากเลยนะ นี่ตอนเช้านะครับ โรงแรมเราก็จะเงียบๆอย่างนี้นะครับ ยังไม่มีใครตื่นเท่าไหร่นะ โอ้โหบรรยากาศดี
ยังเช้าอยู่เลยนี่เสียงนกร้องแล้วนะ
อ่า อากาศเย็นๆนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะดูทัน ทันดูพระอาทิตย์ไหม
ดูดูดู
โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหโอ้โหดูสิสวยจังเลย
ทางนี้ลูก
ว้า
ไปทางไหน
ว เร็วทันดูพระอาทิตย์ขึ้นไหม เช้าแล้วนะครับ อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนจากตรงนี้ไปนะ อืม โอ้โห เสียงคลื่นมาแต่ไกลเลยน้องสกัด
อ่า
โอ้โหตื่นแต่เช้าเลยนะครับ นี่ <laughs>
โน่นตะวัน
นี่ครับเรากำลังเดินข้ามถนนนะครับ
ตะวัน
นี่ต้องเดินเข้าตรงซุ้ม ซุ้มของเรา
ข้าวยังกันไหมกินข้าวยัง
<laughs> ยังไม่ได้กินครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ทางนี้ลงนี้นะคุณแม่ เราก็ลงทางนี้นะครับ อ้าวน้ำขึ้น ก็คือน้ำลง
วันนี้เมื่อคืนน้ำลงแบบว่านู่นเลยนะคุณพ่อ
อ่าพ่อจะลงมาดูไปกระพุนซะหน่อย อดดูเลย
เราก็เหลือแต่แค่ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคุณพ่อ
น้ำขึ้นนะครับ
ยังไม่มีร่องรอยแมงกะพรุนเลยเมื่อคืนนะเห็นนะคะ
ใช่ เมื่อคืนมีแมงกะพรุนมีหอยเต็มเลยพ่อ
ลองเดินดูไหมเผื่อแบบว่าหลงหลง
ใช่ เพราะว่าจะมาดูตอนเช้าซะหน่อย
หาไม่มีคนเลยคุณพ่อตรงเนี้ย
อ่าเงียบมากเลยนะครับ
เงียบมาก
เพราะว่าไม่มีใครตื่นเลยนะครับ
มีแต่เราตื่น
มีแต่เราตื่นกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวคุณพ่อ
ไหน
มีเราตื่นกันอยู่สาม
ใช่ นี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ โอ้โห สวยจัง อุ้ยน้องสกัด หอยเต็มเลย
โอ้ยมีปูด้วยคุณพ่อ
ไหน ว้าว
เห็นปูป่ะ
ปูนึ่ง
ปลาหอยเยอะมากเลยนะคะ
ใช่นี่ของสกัดดูสิ หอยเต็มเลยเนี่ย
แมงกะพรุนหรือเปล่าอ่ะ
มีเศษหอยเต็มเลยนะครับ ก็คือเรามา เราเห็นเต็มเลยนะ
นี่คุณพ่อไปถึงนู่นน่ะน้ำ
ใช่น้ำลงมาถึงกับเรือนะเมื่อคืนน่ะ ตอนนี้น้ำขึ้นเฉยเลยน้ำขึ้นตอนเช้า
ใช่ค่ะคุณพ่อ
น้ำลงกลางคืนนะครับ ว้าอดเห็นเลยเดี๋ยวลองดูดิมันมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
อ้าว
คุณแม่ลองเดินดูดิโหนี่ งั้นดูดิมีแต่เปลือกหอยเต็มเลยนะ
แล้วนี่มีปลาหมึกเปล่าอ่ะ กัด
มีเปลือกหอยเต็มเลย
ไม่ได้คะ ขอตรงนั้นก็ได้ค่ะ
อุ้ย ปูขุดหรือหมาขุด เอาหมานะครับพ่อนึกว่าปูขุดนะโหดูสิ นี่หมาขุดทรายด้วย เห็นเปล่า พ่อนึกว่าปู
นี่ค่ะรอยหมาเต็มแล้วคุณพ่อ
ใช่
หมาจะหาอะไรเอ่ย
เราก็เดินดูนะ เราเจอหอยด้วยเนี่ยไม่รู้ว่าหอยอะไร นี่ดูดิ
เอ็นหอยทาก
ไม่ใช่หอยทากลูกหอยทะเล
<laughs>
ไม่รู้เป็นหอยอะไรนะอันใหญ่นะ
วันนี้น้องสุกัสตื่นเช้ามากแล้วค่ะพี่พี
ใช่ปกติไม่ยอมตื่นนะ
แล้วบอกว่ามาดูอะไรนะแมงกะพรุน
ใช่บอกมาดูแมงกะพรุนมาดูปลารีบตื่นเลยนะโห
ดูปูดูปลารีบวิ่ง ขึ้นรถ รีบวิ่งขึ้นเลย
เราก็ไม่ทันนี่ไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นตอนเช้านะ อดดูเลย
นี่คุณพ่อน้ำก็แฉะมากนะคะเหมือนมีน้ำอยู่แหละ
ตอนนี้พระอาทิตย์เราขึ้นแล้วนะครับโอ้โหนั่นไง
คุณกัสพระอาทิตย์อยู่ไหนลูก
สีส้มๆเล็กๆว้า
เป็นวันแรกของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วคุณพ่อเนาะเรามาต้อนรับเลยเนาะคุณพ่อ
ว ใช่ ต้อนรับปีใหม่นั่นเอง
เรามาก่อนพระอาทิตย์อีกนะคะเนี่ย
ใช่โอ้โหดูสิสีส้มเลยสองสกัดดูสิ
ขึ้นเร็วมากเลยนะคะพี่พี่
เดี๋ยวพ่อจะซูมให้ดูนะซูมให้ดูเห็นพระอาทิตย์ไกลๆนะ
คือขึ้นเร็วมากเลยนะคะเมื่อกี้เห็นแค่หัว
ดูนะครับนี่ครับนี่ครับดวงเล็กๆนะครับโอ้โห สวยจังเลยดูสิ โอ้ขึ้นมาครึ่งดวงแล้วนะครับตอนนี้ ว้าวกำลังจะพ้นน้ำนะ เป็นภาพที่สวยมากเลย
มาเร็วพระอาทิตย์กำลังว่ายน้ำขึ้นแล้วเห็นไหมอ่ะ
ว้า วพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วน้องสกายเห็นยัง เห็นไหมพระอาทิตย์ขึ้น ว้าวสวยน้องสกายบอกดูปูอย่างเดียวครับ
ไหนพระอาทิตย์อยู่ไหนลูก
ฮะ
ไหนพระอาทิตย์อยู่ไหนลูก
ดูดิ
อยู่นู่น
โอ้นู่นสีส้มๆนะครับนี่
ตอนแรกสีส้มอ่อนนะคะตอนนี้เป็นสีส้มเข้มแล้วนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าดวงนิดเดียวนะแต่ทำให้เราร้อนได้นะ
ใช่
โอ
คุณพ่อเราว่ายน้ำไปไหมนั่งเรือไปปะ
้ สวยจังเลยพ่อชอบจังอุ้ยน้องสกัด
สุกัสนั่งเรือไปจับเปล่า
พงมาเป็นฝูงนี่เพื่อนน้องสกัดมาแล้วครับสี่ห้าตัว โอ้โห มาแล้วครับ พงเต็มเลยนะครับนี่ ว่าไม่รอยเท้าใครขุดทราย รอยเท้าพี่ห้องเรานี่เองโอ้โห
แข็งแรงมากเลยค่ะพี่ฮง
พี่ห้องเราตื่นเช้ามาวิ่งเล่นออกกำลังกายนะโอ้โห
ตายแล้ว
ฮะ
เขาเล่นทราย
ห้องเล่นทราย
ห้องเล่นทราย นั่นไงลูกห้องลมอะไร
ห้องเล่นทรายโอ้โห ดูคุณแม่ดู อู้สวยจังเลยพระอาทิตย์ตอนเช้าเห็นไหมสวยไหม
อันนี้คือสีเราส้มๆเรื่อยๆนะคุณพ่อส้มแล้วก็เป็นอีกอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่านะครับโอ้โห
เห็นปะ เหมือนเราวาดวาดรูปเลย
โอ้สวย อยู่ที่สนามเด็กเล่นแล้วนะครับมา อดใจอยากเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมาเลย
เมื่อวานเราเมื่อวานเราไปเล่นน้ำก่อนนะ
เล่นเลย ขี่อะไรดีขี่อะไรดีปลาโลมาหรือเครื่องบินเอาปลาโลมาก่อนเลยนะโอ้โห
โอ้โหดูดู
โอ้ยเอาขี่ปลาวาฬหรือปลาโลมา
ขึ้นเองด้วยนะคะ
อ๋อน้องสวัสดิ์ขี่ปลาวาฬนะครับนี่โอ้โห เป็นไงโยกไปโยกโยกโอ้โหโอ้โหโอ้โห
พ่อเพราะว่า
โอ้ ยปลาวาฬซิ่งครับปลาวาฬซิ่งโอ้โหขึ้นแรงขึ้นแรงโอ้โห
โอ้โห รุนแรงมากเลย
โอ้โห
เธอขึ้นเจอขึ้นเธอขึ้น
เวียนหัวก่อน นี่นอกจากมีปลาวาฬแล้วยังมีปลาหมึกด้วย
ไปเล่นไหมสไลเดอร์
ปลาหมึกยักษ์ไปไหม
เล่นไหม
ฮะ
โอเคโอเคอยากไป
ไปเร็วไปขึ้นสไลเดอร์กันดีกว่านะ
ไปขึ้นสไลเดอร์โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำเป็นไม่ไม่ไหวนะคะ
เอา ใช่ใช่เราต้องลุกขึ้นมา
ช้าง
มีช้างให้ขี่ด้วยเนี่ยโอ้โหมีช้างแล้วก็มีเต่าด้วยนะ
นี่เขาจะขี่ทุกอย่างเลยคุณพ่อ
โอ้โหคือขี่ทุกอย่างอะลูกนะอันนี้ก็ขี่ได้นะ
อันนี้เปียกน้ำเปียก
อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆเล็กๆนะ
อันนี้มาขี่เต่าไหม
ขี่เต่าไหมลูก
เอาไหม
หรือจะไปขี่พี่ปลาหมึกยักษ์
ไปขี่พี่ปลาหมึกไหม
หรือจะไปขึ้นสไลเดอร์ ไปสไลเดอร์ไหม
สไลเดอร์ป่ะโอเคไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า
ไป เราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่านะโอ้โห
นู่นขึ้นทางโน้นลูก
หาทางขึ้นนี้ทางขึ้นอยู่ไหน เร็ว
อันนี้กว่า
ฮะ
มันแบบ
อันนั้นยังไม่เปิดลูกอันนั้นเขายังไม่เปิดนะ
ไปกับแม่เปล่า
ไป
ไปแม่พาไปเล่นสไลเดอร์
เดี๋ยวมาคุณแม่พาน้องสุกัสเข้าไปนะฮะนี่ พื้นก็เป็นทรายนะ
เราถอดรองเท้าก่อน
นิ่มๆนะเดินได้นะ เร็วคุณแม่ไปแล้วเร็วเร็ววิ่งเร็วตามคุณแม่ไปเร็วโอ้ ไปเร็วเร็ววิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
ตรงเท้า
อ่ะพ่อถอดแล้วพ่อถอดแล้วครับอ่ะพ่อพ่อขอเท้าด้วยนะฮะอ่ะ นี่คุณแม่ขึ้นไปข้างบนแล้ว ว้าวน้องสุกัสก็ขึ้นด้วย
ขึ้นมาทางนี้นะคะ
จ้าเราจะไปทางไหนกันดี อึบอึบอึบ อุ้ยลุยไปทางไหนทางนี้ก็เป็นสะพานเชือกนะครับนี่
ช้างไม่อยู่
เดี๋ยวน้องสุกัสไปทางนี้นะอ๋อมีที่หมุนเล่นด้วยนะเป็นนาฬิกานะ
มีการที่ขับเรือด้วยนะ
แล้วก็มีที่ขับเรือด้วยน้องสุกัสขับเรือเร็ว ขับเรืออ๋อ เรือไปแล้วปูนปูนอ่าดูสิ ตรงนี้เป็นสไลเดอร์นะเดี๋ยวคุณแม่จะลงสไลเดอร์น้องสุกัส น้องสุกัสคุณแม่ลงสไลเดอร์แล้ว ดูไปหนึ่งสองสาม วู้ อ่ะตอนน้องสุกัสแล้วหนึ่ง
เก็บแขนเก็บแขน
สอง สามไปลูกอ้าว
เก็บแขน เก็บแขน
<laughs> ไม่ไปก็ฝืด
ติดไขมันนะคะ
ฝืดนะโอ้ดูตรงนี้มีเรือมีปืนด้วยนะนี่ พอใช้ปืนยิงน้องสุกัสแล้วยิงปุ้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 งน้องกัสหลบแล้วพอยิงแล้วปุ้ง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 โอ้โหนี่ครับนี่จับตรงนี้นะยิงโอ้โหมีปืนกลด้วยนะนี่ เราสามารถยิงต่อสู้กับปลาหมึกได้นะเนี่ยดู ปลาหมึกอยู่ข้างล่างยิงปลาหมึกปุ้ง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  ฮะ
มีเชือกให้ปีนด้วยปีนเชือกเดินไปค่ะ
ใช่ นี่สไลเดอร์มีรางลงสองทางนะเนี่ย ลงตรงนี้ก็ได้นะ เราเดินไปตรงเนี้ย
ไปนู่นไปปีนเชือกตรงนี้
นี่ตรงนี้มีสะพานเชือกด้วยนะ โอ้โห น่าเล่นมากเลยนะ นี่คุณพ่อโตแล้ว คุณพ่อก็เล่นไม่ได้แล้วนะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
นี่มีสะพานเชือกด้วยนะ
ไปเลย
น้องซักกำลังฝึกเป็นทหารนะ เอ้าโอ้โห
โอ้
นี่
ทหารมาตอนแรกก็
เออ
ก็ลง เอาไปนี้ดีกว่า
อ่ะ ไม่เอาดีกว่า <laughs> ปีนยาก อ่ะ โอเค ไปไง เดี๋ยวพ่อจะลงมั่งนะ พ่อลงอันนี้เหมือนกัน อ่ะ พ่อจะลงสไลเดอร์
นั่งเปล่านั่งหัวปลาหมึกเปล่า
เดี๋ยวพ่อจะลงสไลเดอร์ละ อ่ะงั้นหลบพ่อเร็ว โอ้ หนึ่ง สอง สาม วู้ มันฝืดนะครับ มันฝืดไม่ค่อยไป ดูพี่ปลาหมึกนี่
นั่งเปล่า
โอ้โห พี่ปลาหมึกยักษ์
นั่งไหม
นี่กัดกินเครื่องบินนะครับ นี่ ว้าว เราขึ้นเครื่องบินแล้วครับ อ้า เครื่องบินบินแล้ว โยกโยกโยก <laughs> คุณแม่แกล้งน้องสุกัสนะ
ทำเองทำเองทำเอง
นี่นี่ เออ เขาทำอยากเขาทำเอง เขาอยากทำเอง
ทำเองทำเอง โอ้โอ้โห
<laughs> คุณแม่แกล้งน้องสุกัสนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่ เครื่องบินโยกนะครับนี่
บ๊ายบา ยบ๊ายบายเครื่องบินก่อนบ๊ายบายเครื่องบิน
คุณคุณกำลัง อ่า ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
แข็งแรง
บ๊ายบาย
คุณแม่ขับได้ไหม คุณแม่ขับได้ไหม เดี๋ยวพัง
ไม่ได้นะคะลงไม่ได้นะคะ ลงได้แค่ขาข้างเดียว
ไปไปเร็วไปเร็ว โอ้ นี่พ่อซ้อนได้ป่ะ พ่อนั่งข้างหลังได้ไหม
ไปพ่อนั่งข้างหลังดีกว่า
ฮะ พ่อนั่งข้างหลังได้ไหม
พ่อก้มซ้อน
พ่อซ้อนได้ป่ะ
บ๊ายบาย
อ้าว มาเลย ยูฮู ยูฮู
ซูกัสจะกระเด็นไปข้างหน้าแล้วค่ะ ไปเลยไปเลย
เป็นสปริงนะฮะ มันเด้งได้นะฮะ โอ้โห เราขับเครื่องบินแล้วผจญภัยแล้วเร็ว ตอนนี้น้องสุกัสกำลังอยู่บนก้อนเมฆนะครับ โอ้โห นี่เหมือนขับเจ็ตสกีเลยนะ ทำไมมองเหมือนเจ็ตสกีนะกว่าเครื่องบินอีกนะเนี่ย โอ้โห ฮะ
โอ้แม่ขับเปล่ามันหักลูกเดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวหักเลย
คุณแม่นั่งไม่ได้นะคุณแม่ เดี๋ยวแม่หักนะ
เดี๋ยวสปริงหักเลยนะลูก
อ่ะ น้องกัสขับเร็ว แว้นเร็ว แว้น มอบ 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 แว้น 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 อันนี้น้องกัสเป็นเด็กแว้นนะครับ แว้น แว้น แว้น
โอ้ไปเองไปเองโอ้
แว้น โอ้โหโอ้โห โยกครับชาวล็อก
เจอหลุมเจอหลุมเจอหลุม
ชาวล็อกโยกครับ โอ้โห จบแล้วครับ การเที่ยวโรงแรม Springfield ที่ชะอำสองวันนะค้รับ
เย
โอ้โห ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะ
สุกัสชอบมากเลยนะคะเนี่ย
สนุกมากเลยนะ อ่า ถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้น้องสุกัสและคุณแม่ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานนี่ค่ะ
เพิ่งตื่นนอนนะฮะ โอเค